คุณคงรู้จัก Chanel แบรนด์สินค้าหรูที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน และในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของ Chanel ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ผู้ก่อตั้ง Chanel Chanel ก่อตั้งโดยหญิงสาวชาวฝรั่งเศส นามว่ากาเบรียล บอนเนอร์ ชาแนลหรือที่เราคุ้นหูกับชื่อโคโค่ ชาแนลซึ่งอดีตของเธอก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่ใครคิด เพราะคุณพ่อของเธอนั้นหายตัวไป ส่วนคุณแม่ของเธอก็เสียชีวิตลงด้วยโรคหลอดลมอักเสบ ตั้งแต่ที่เธอมีอายุเพียง 12 ปีเท่านั้น จึงทำให้เธอและพี่สาวต้องไปอาศัยอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและต่อมาเมื่อกาเบรียลอายุได้ 18 ปี เธอก็ได้ย้ายไปอยู่หอพักหญิงที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกซึ่งตลอดระยะเวลา 6 ปีที่เธออยู่ที่นี่ เธอได้เรียนรู้การตัดเย็บเสื้อผ้า จนมีทักษะมากพอที่จะทำเป็นอาชีพได้ และเธอยังได้มีการร้องเพลงเป็นอาชีพเสริม เพื่อหารายได้พิเศษ จนเธอได้มาใช้ชื่อโคโค่ชาแนลที่ได้รับการกล่าวขานมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งที่มาของชื่อนี้ บางคนก็บอกว่ามันมาจากชื่อเพลงที่เธอชอบร้อง แต่บางคนก็บอกว่ามันมาจากคำว่า cocotte ที่แปลว่าเมียเก็บในภาษาฝรั่งเศส เพราะเธอเคยคบหากันอย่างลับๆกับนายทหารที่เป็นทายาทเศรษฐีในอุตสาหกรรมสิ่งทอ อันดับที่ 9 เริ่มต้นธุรกิจ โคโค่ชาแนลเริ่มเส้นทางธุรกิจของเธอโดยการออกแบบหมวกและได้รับใบอนุญาตในการเปิดร้านของตัวเองเป็นครั้งแรกในปี 1909 ด้วยเงินสนับสนุนจากนายทหารที่เธอแอบคบหาอยู่ในเวลานั้น และต่อมาในปี 1913 นายอาเธอร์คาเปลชายชาวอังกฤษที่เป็นคนรักใหม่และเป็นรักแท้ของเธอได้ชักชวนให้เธอไปเปิดห้องเสื้อเป็นของตัวเองที่เมืองโดวิลและในปีถัดมาเธอก็ได้ย้ายร้านไปที่ถนนแคมบอนซึ่งถือว่าเป็นทำเลทองที่ดีกว่าทำให้เสื้อผ้าของเธอขายดิบขายดีและได้รับความนิยมจากบรรดาไฮโซมากหน้าหลายตาทั่วกรุงปารีสและด้วยเหตุนี้ทำให้เธอได้รู้จักกับดารา นักร้อง และบุคคลมีชื่อเสียงมากมาย ซึ่งคนเหล่านี้ถือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีของห้องเสื้อชาแนลและมีส่วนสำคัญที่ทำให้แบรนด์ชาแนลประสบความสำเร็จและเป็นที่ต้องการของผู้คนในวงกว้าง อันดับที่ 8 ที่อยู่อาศัยของโคโค่ชาแนล หลายคนอาจจะคิดว่าเจ้าของแบรนด์หรูอย่างโคโค่ชาแนลต้องอาศัยอยู่ในบ้านหรือคฤหาสน์อันยิ่งใหญ่ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ เธออาศัยอยู่ในห้องสวีทของโรงแรมหรูที่มีชื่อว่า Ritz Hotel ตั้งแต่ปี 1934 ไปจนกระทั่งเธอเสียชีวิตลงในปี 1971 รวมระยะเวลาที่เธออาศัยอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เป็นเวลากว่า 37 ปี อันดับที่ 7 รองเท้า two-tone ของ Chanel สินค้าต่างๆที่โคโค่ชาแนลออกแบบไม่ได้ทำให้มันมีแต่ความสวยงามเท่านั้น แต่เธอยังคำนึงถึงการใช้งานและประโยชน์ที่ผู้สวมใส่จะได้รับ ซึ่งในปี 1957 ในกรณีของ Two Tone Slingback Shoe ที่เป็นรองเท้า Two-tone ที่มีดีไซน์แปลกตาสำหรับคนสมัยนั้น เธอทำการออกแบบมันอย่างจริงจัง ด้วยการปรึกษากับช่างทำรองเท้าผู้ชำนาญการ เพื่อให้ได้มาซึ่งดีไซน์รองเท้าที่สวยงามที่ตรงตามจุดประสงค์ของเธอ เพราะมันทำให้เท้าของผู้หญิงดูนุ่มนวลและเรียวขาก็ดูยาวขึ้น อันดับที่ 6 Chanel 2.55 กระเป๋าที่เปลี่ยนโลกแฟชั่นไปตลอดกาล ในช่วงต้นของทศวรรษ 90 กระเป๋าถือคลัตช์หรือกระเป๋าหนีบได้รับความนิยมอย่างมากในโลกแฟชั่น เพราะมันถือว่าเป็นไอเทมอีกอย่างหนึ่งที่ใช้เป็นเครื่องแสดงสถานะทางสังคม ซึ่งในปี 1929 แบรนด์ชาแนลก็มีกระเป๋าประเภทนี้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้โดดเด่นหวือหวาอะไร จนกระทั่งในปี 1955 ด้วยความที่โคโค่ชาแนลเป็นคนที่ชื่นชอบการสูบบุหรี่เอามากๆ ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกว่ากระเป๋าคลัตช์มันใช้งานไม่สะดวกเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เธอสูบบุหรี่ จนทำให้เธอต้องออกแบบกระเป๋าที่ตอบโจทย์การใช้งานในด้านนี้โดยการเพิ่มสายสะพายเข้าไป และมันก็ได้กลายมาเป็นกระเป๋าชาแนล 2.55 ที่ได้รับความนิยมข้ามกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน และสำหรับตัวเลข 2.55 ก็เอามาจากวันเปิดตัวกระเป๋าที่ได้เปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1955 อันดับที่ 5 Chanel No. 5 คือที่สุดของน้ำหอม คงปฏิเสธไม่ได้ว่า Chanel No. 5 เป็นน้ำหอมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากตัวหนึ่งในโลก โดยมันเปิดตัวครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม ปี 1921 ซึ่งโคโค่ชาแนลได้รับความช่วยเหลือจากนักปรุงน้ำหอมชาวรัสเซีย ซึ่งเขาก็ได้คิดค้นน้ำหอมมาให้เธอเลือกกว่า 80 กลิ่น ซึ่งจากบรรดาน้ำหอมทั้งหมดโคโค่ชาแนลชอบน้ำหอมหมายเลข 5 มากที่สุด ซึ่งความพิเศษของน้ำหอมหมายเลข 5 นี้ได้มาจากกลิ่นของดอกกุหลาบเดือน 5 ผสมผสานเข้ากับกลิ่นของดอกมะลิเดือน 10 ซึ่งโคโค่ชาแนลคิดว่ามันคือกลิ่นของดอกไม้ที่หอมที่สุด ถึงขนาดเป็นกลิ่นของดอกไม้ในอุดมคติของเธอและเจ้าน้ำหอม Chanel No. 5 ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมจากผู้หญิงทุกยุคทุกสมัย ถึงขนาดที่ว่าหากมีการจัดอันดับน้ำหอมขึ้นมาเมื่อไหร่ Chanel No. 5 ก็มักจะอยู่ในอันดับต้นๆแทบทุกครั้ง และนอกจากนี้ตัวโคโค่ชาแนลยังถือเอาหมายเลข 5 เป็นตัวเลขนำโชคประจำตัวอีกด้วย อันดับที่ 4 คาร์ล ลาเกอร์เฟลกับ Chanel คาร์ล ลาเกอร์เฟลเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญกับแบรนด์ Chanel เป็นอย่างมาก ซึ่งในปี 1964 เขาเคยร่วมงานกับแบรนด์โคลเอในฐานะดีไซเนอร์อิสระ และได้สร้างผลงานมีชื่อไว้มากมาย จนกระทั่งในปี 1983 ทาง Chanel ก็ได้ดึงตัวคาร์ล ลาเกอร์เฟลมาทำงานเป็น creative director ของแบรนด์ด้วยค่าจ้างสูงถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี และด้วยความสามารถของคาร์ล ลาเกอร์เฟลเขาได้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมเอาไว้มากมาย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ เขาเป็นคนเอาโลโก้รูปตัว C ไขว้กันที่โคโค่ชาแนลเคยออกแบบไว้ตั้งแต่ปี 1925 เอามาใช้กับงานดีไซน์และสินค้าของ Chanel จนกลายมาเป็นโลโก้ที่ทรงพลังอย่างมากในโลกแฟชั่น อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ซึ่งที่มาของตัวอักษร CC นั้น บางคนก็บอกว่ามันมาจากชื่อของโคโค่ชาแนลบางคนก็บอกว่ามันมาจากชื่อของโคโค่ชาแนลรวมกับชื่อที่พักอาศัยของเธอในเวลานั้น และบางคนก็บอกว่ามันมาจากชื่อของนายอาร์เธอร์คาเปลที่เป็นชื่อคนรักของเธอนั่นเอง อันดับที่ 3 การลงทุนในกระเป๋าชาแนล ในสังคมยุคปัจจุบัน ผู้คนหันมาให้ความสนใจกับการลงทุนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ และอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งการลงทุนในกระเป๋าชาแนลก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่เลวเช่นเดียวกัน เพราะกระเป๋าชาแนลบางรุ่นเป็นที่ต้องการของผู้คนเป็นจำนวนมาก และมันก็มีราคาสูงขึ้นทุกปี ยกตัวอย่างเช่น หากคุณซื้อกระเป๋าชาแนลคลาสสิก Flap Bag ในปี 2010 คุณจะสามารถซื้อมันได้ในราคา 2,850 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 11,200 บาท แต่ถ้าหากคุณไปซื้อมันในวันนี้ คุณอาจจะต้องจ่ายเงินมากถึง 5,300 เหรียญสหรัฐ หรือเกือบๆ 170,000 บาท จึงเป็นเหตุทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อย หันมาลงทุนในกระเป๋าเหล่านี้เพื่อเก็งกำไร อันดับที่ 2 โคโค่อวังชาแนล ในช่วงบั้นปลายชีวิตของโคโค่ชาแนล เธอต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ไร้ซึ่งคู่ครอง ซึ่งเธอได้เสียชีวิตในวันที่ 10 มกราคมปี 1971 ในวัย 87 ปี ซึ่งถ้าใครสนใจชีวประวัติของเธอ คุณก็สามารถตามชมได้จากภาพยนตร์โคโค่อวังชาแนล หรือในชื่อไทยว่าโคโค่ก่อนโลกเรียกเธอชาแนล ที่ได้มีการฉายมาแล้วในปี 2009 อันดับที่ 1 ชาแนลในปี 2022 ในปี 2022 นี้ ฟอร์บได้จัดอันดับให้ Chanel เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงถึง 12,800 ล้านเหรียญสหรัฐ รั้งตำแหน่งแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดมากเป็นอันดับที่ 52 ของโลก และในปี 2021 ที่ผ่านมา Chanel ก็สามารถทำรายได้จากทั่วโลกมากถึง 15,600 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งจากรายได้จำนวนนี้ก็คิดเป็นกำไรอยู่ที่ 5,461 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเกือบๆ 200,000 ล้านบาท